OPPO Reno สาม Pro ตัวนี้นะคะ
ครับ
โดดเด่นหลายด้านนะคะ ทั้งเรื่องของกล้องเรื่องของดีไซน์ แล้วก็เรื่องของสเปคค่ะ
เรามาดูเรื่องของดีไซน์กันก่อนครับ ดีไซน์แน่นอนว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของ Reno Series อยู่แล้ว ความเป็นแฟชั่นเรื่องของสีสัน การออกแบบต่างๆ จัดเต็มแน่นอน เรียกว่าท้องฟ้าจากทุกๆสถานการณ์ สีแรกครับ Aurora Blue นะครับ
อืมค่ะ
มีการไล่ gradient นะครับแบบ สาม สีครับ สีที่ สอง Midnight Black ครับ
อ่า
เรียกว่าให้ความรู้สึกของท้องฟ้ายามค่ำคืน Sky White นะครับ เป็นสีของท้องฟ้ายามเช้าเขาเรียกว่าทั้ง
นะคะ
สาม สี
อ่า
สวยงามแล้วก็มีความเป็นแฟชั่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่เพียงแต่เรื่องของสีที่สวยงามเท่านั้นครับ ความบางบางมากเลยนะครับ แค่ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรแค่นั้นเอง
ค่ะ
น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม มีความบางด้วย
อ่าใช่
นะครับ
กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าคู่นะคะ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นรุ่นแรกของโลกที่วางจำหน่ายในไทยที่มีความคมชัดขนาดนี้
สูงมากเลย
นะคะทำ bokeh ข้างหลังได้สวยงามอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วก็กล้องที่ตอบโจทย์การถ่ายตลอดทั้งวันด้วยนะคะ
กล้องหลังเรียกว่าจัดเต็มทั้ง สี่ เลนส์
อ่า
แล้วก็มีเรื่องของเลนส์ซูมด้วย
อืม
ซึ่งเลนส์สูงสุดทำความละเอียดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล
ค่ะ ทั้งถ่ายแบบตอนกลางวันอ่ะก็สามารถที่จะแบบเป็น ultra clear
ครับ
ชัดไปได้ถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล คือตัวเลนส์เองก็
อืม
หกสิบสี่ ล้านก็เยอะมากอยู่แล้ว
ก็เยอะอยู่แล้วใช่ครับ
สามารถชัดไปได้มากกว่านั้นอีกนะคะ
ครับ
ส่วนถ่ายกลางคืนนะคะ ก็มี Ultra Night Selfie ด้วยนะคะ หน้ายังคงแบบสวย แต่ว่าเก็บข้างหลังก็ได้เต็มที่
ถูกต้องด้วยกล้องหน้าเลย
อืมนะคะ สวยงามหรือว่าการถ่ายวิดีโอเองก็ตามนะคะ Ultra Steady สองจุดศูนย์ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ถ่ายแบบเหมาะกับ video creator ในตอนนี้มากๆนะคะ สเปคก็ให้มาจัดเต็มนะคะ ทั้งหน้าจอที่สีสันสดใสนะคะ มี แรมกับ ROM ที่ให้มาค่อนข้างเยอะ มี Triple Slot ด้วยไม่ต้องเลือกว่าจะแบบเป็นซิมคู่ แล้วก็แบบเสียเมมไปอะไรแบบนี้ได้เต็มที่นะคะ
ครับ
คนเล่นเกมก็ตอบโจทย์ performance มาเต็มชาร์จไวอ่ะอันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนขี้ลืมนะคะ มาเต็มที่มากๆในตรงนี้นะคะ แล้วก็ Color โอ เอส เจ็ด ด้วยนะคะ อันนี้ก็เต็มที่มากๆเลยเหมือนกัน
ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ
แน่นอนค่ะ ให้แฟนๆ Oppo นะคะ ได้ pre-order กันด้วย แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยของแถม pre-order
แน่นอน มีโปรโมชั่นพิเศษ
จัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ
ครับ
ต่อที่หนึ่งนะคะ รับไปเลยบัตร Oppo อี วี ไอ พี Service นะคะ ประกันจอแตก หนึ่ง ปีเต็มมูลค่าหกพัน
ถูกต้องครับ
บาทนะคะ
ครับ
ต่อที่สอง กระเป๋าเป้น่ารักน่ารักเท่ๆ แบบนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
อืม
แล้วก็ต่อที่สามนะคะสำหรับใครที่ pre-order ไปในวันที่มารับเครื่องเนี่ย รับส่วนลดไปอีก ห้าร้อย บาท รวมของแถมมูลค่า
อืม
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเลยค่ะ
เปิดให้ Pre-order กันแล้วก็เตรียมตัวได้เลย กดเข้าระบบหรือว่าไปจองได้ที่หน้าร้านที่เปิดบริการอยู่นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ จัดเต็มขนาดนี้นะคะ ก็ต้องรีบจองกันเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่จองกับผู้ให้บริการเครือข่ายนะคะ ก็มีส่วนลดมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
เรามารู้จักเรียกว่าเป็นครอบครัว Oppo ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์นี้ครับ
ค่ะ
Oppo Enco ดับเบิลยู สามหนึ่งครับ
โอ
เรียกว่าเป็นหูฟังบลูทูธ
้
wireless นะครับ ตัวใหม่จาก Oppo นั่นเองนะครับ
ค่ะ
มี สอง สีด้วยกัน
ค่ะ
สีดำแล้วก็สีขาวนั่นเองนะครับมีระบบตัดเสียงรบกวนนะครับระบบการเชื่อมต่อเสียงที่แบบเรียลไทม์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
เฮ้ย
วางจำหน่ายวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ใกล้จะถึงแล้ว เตรียมจับจองเป็นเจ้าของได้เลย
อืม และนี่ก็คือ OPPO Reno สาม Pro ของเราในวันนี้นะคะ ของแถมจัดเต็มจริงๆ
ถูกต้องครับ
ค่ะ เต็มที่เลย
โปรจองต่างๆ ก็เรียกว่าโปรโมชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูข้อมูลใน
ค่ะ
Oppo Fanpage ได้นะครับเว็บไซต์ของ
อืม
Oppo เองหรือว่า Facebook เอง
เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ฝาก OPPO Reno สาม Pro
สาม Pro ด้วยนะครับ
ไว้ในอ้อมใจด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ